หลังจากที่เราเดินทางท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพนะครับ มาเที่ยวที่อำเภอสะเมิงแล้วกับทริป Isuzu D-Max ใหม่ เครื่องยนต์ สามพัน Highlander ครับ มาทริปนี้ผมจะมาต่อทริป จากอำเภอสะเมิงไปที่บ้านวัดจันทร์และอำเภอปายครับ กับ All New Isuzu Mu-X ครับ สมัยก่อนเส้นทางนี้เป็นเส้นทางท้าทายนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางออฟโรดไปยากแล้วก็ บุกบั่นนะครับ แล้วก็ต้องต้องใจถึงด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีโคลนมีดินมากเป็นเส้นทางท้าทายมาก แต่ปัจจุบันก็ได้พัฒนาเส้นทาง เป็นทางที่ราบเรียบแล้วก็ ขับสะดวกสบายแม้ว่าโค้งเยอะก็ตาม ความท้าทายในการขับขี่ All New Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power สี่คูณสอง ขับเคลื่อนสองล้อครับ ไต่เขาเป็นอย่างไรนั้น หนึ่งจุดเก้า นี่ไต่เขาได้อย่างสบายๆครับ พละกำลังต่อเนื่องดี สิ่งที่ผมชอบก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างมีความนุ่มแล้วก็พลิ้ว คันนี้จะเป็น ร้อยยี่สิบ ด้วยนะครับ เสียงจากเครื่องยนต์เนี่ยผมสังเกตว่าตัว Mu-X หนึ่งจุดเก้า นี่มีการเก็บเสียงดีมากครับ โดยเสียงจากเครื่องยนต์นั้นอาจจะมีบ้างนะครับ เป็นบางคราว เพราะว่าเราก็จะใช้กำลังในการไต่เขาอยู่แล้ว โดยเฉพาะการเก็บเสียงในทางราบนะครับ เสียงเนี่ยจะอยู่ในช่วงเหมือนกับเสียงซาวเสียงเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงล่างของด้านหน้ารถนะครับ ด้านล่างจะไม่ตีขึ้นมารบกวนภายในห้องโดยสาร การซับแรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ มันจะไม่สะท้านมาที่ตัวขาผมเลยครับ รวมถึง เบาะนั่งอะไรก็นั่งสบาย อันนี้ผมใช้แค่เกียร์ดี อันนี้ความเร็วรอบอยู่ที่ สองพัน สองพัน นิดๆครับ สองพันหนึ่ง ดู handling การหักโค้งพวงมาลัยเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับ สี่คูณสอง ก็มีความคล่องตัวสูงครับ ท้าทายตรงนี้มากกว่านะครับว่า หนึ่งจุดเก้า ขึ้นเขาเป็นอย่างไรไม่เหนื่อยนะครับ ผมว่าผมขับสนุกซะด้วยซ้ำไป อาจจะเป็นเพราะว่าความเคยชินหรือเปล่า แต่ว่า ก็สัมผัสรถมาหลายรุ่นในการขึ้นเขาที่สะเมิง ก็ถือว่า หนึ่งจุดเก้า MU-X สี่คูณสอง คันนี้สอบผ่านแล้วก็ลบความเชื่อเดิมๆนะครับที่ว่า หนึ่งจุดเก้า จะอืดจะขึ้นเขาไม่ไหวจะหน่วงแต่ก็ทิ้งท้ายไว้หนึ่งอันนี้คือนั่งสองคนฮะนั่งสองคนเท่านั้น แต่ผมดูจาก กำลังที่เหลือแล้วถ้านั่ง สี่ห้า คนก็ขึ้นได้สบายในการใช้งานปกติครับ จากอำเภอสะเมิงเราขับมาประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ก็มาถึงร้านกาแฟเราลองแวะ ร้านกาแฟของท้องถิ่นนะครับ ชื่อว่าร้านเติบโตนะครับ มีทั้งกาแฟ ขนมเบเกอรี่แล้วก็อาหารครับ มีทางเดินที่เป็น ไม้ไผ่ที่ต้นไม้นะครับ ทางด้านล่างนี้ก็มีเป็นเก้าอี้นั่ง สามตัว ข้างบนนี้ก็เป็นอีกเชลฟ์หนึ่ง แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น ดูนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นธรรมชาติ แวะมาชมแล้วก็แวะมาชิมถ่ายรูปสวยๆก่อนเดินทางไปบ้านวัดจันทร์กันครับ จากอำเภอสะเมิงมาประมาณ หกสิบ กิโลเมตรจะถึงจุดนี้นะครับ เป็นจุดชมวิว แล้วก็เป็นจุดพักผ่อนอีกจุดหนึ่งนะครับ เห็นวิวทิวทัศน์ได้กว้างเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมวิวพักกันก่อนนะครับ ครับถึงสำนักงานแล้วนะครับที่ด้านหน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจอดรถแล้วก็เข้าไปเช็คอินลานจอดรถจะมีอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับทางนี้ก็คือจอดได้ชั่วคราว เรามาถึงออปวัดจันทร์กันนะครับ ก็จองห้องพักไว้เป็นแบบกระโจมบ้านสนเขาสองเป็นทรงเอเฟมครับ หกโมงครึ่งครับยังไม่สว่างดี ก็ขับรถไปที่อ่างเก็บน้ำครับ ขณะนี้เวลาประมาณหกโมงห้าสิบแล้วครับ อุณหภูมิประมาณสิบหกองศาเซลเซียส หมอกคราวนี้วันนี้สำหรับผมนะฮะก็ค่อนข้าง เยอะใช้ได้นะครับ และเลียดน้ำอยู่เพราะว่าช่วงนี้สัปดาห์นี้ตอนบนของประเทศไทยก็จะมีอากาศเย็นลงนะครับ สองถึงสี่ องศา ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ พอทุกอย่างเปิดเนี่ยผมก็เดินทางมาที่นี่ น่าจะเป็นไฮไลท์สุดท้ายของฤดูหนาวปีนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คิดว่าการท่องเที่ยวหน้าหนาวของเราเนี่ยหายไปเดือนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเดินไปทางมุม ทางด้านข้างนู้นนะครับ หลังจากที่ปกติมุมทั่วไปเราก็จะถ่าย มุมนี้นะครับที่นักท่องเที่ยวทางสันเขื่อน หลังจากที่เรา ได้มุมมากพอแล้วนะครับลองเคลื่อนย้ายไปทางมุมนู้นกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเดินลัดเลาะไป ครับก็ในช่วงประมาณ แปดโมงยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เรามาออกมาจากตัวอ่างเก็บน้ำที่ออปวัดจันทร์ครับขึ้นมาใช้เวลาจาก Google Map ก็แค่ประมาณ สี่ นาที ห้า นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ไม่ไกล ตอนนี้ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวในบริเวณนี้ก็ถ้าจะเห็นในรูปของพวกเพจท่องเที่ยวต่างๆ ถ้ามีจังหวะจะเห็นว่ามันเป็นทะเลหมอกเลยนะครับ ฟุ้งแต่ตอนนี้เป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ช่วงปลายแล้วนะครับแต่ที่บอกว่าเป็นช่วง หนาวสุดท้ายของบ้านเราในฤดูกาลนี้ จะเห็นว่ามีหมอก หมอกจะเป็นลักษณะหมอกฟุ้งนะครับ ก็อาจจะผสมกับ ควันนะครับ แต่เช้าๆนี้ ก็มีทิวหมอก พอสมควรทีเดียว
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ก่อนเดินทางกลับเราแวะไปชมของที่ระลึกกันก่อนครับ ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นมุมกาแฟไฮไลท์อย่างหนึ่งซึ่งพลาดไม่ได้ก็คือการมาไหว้พระที่วัดจันทร์ครับ รวมถึงการชมพระอุโบสถ ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆสวมแว่นตาดำอยู่ด้านหลังผมนี้ครับ ผมอยู่ในบริเวณออปวัดจันทร์ป่าสนวัดจันทร์นะครับเมื่อคืนเราก็พักแรมกันที่นี่ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะห่างจากอำเภอปายประมาณห้าสิบสามกิโลเมตรการตกแต่งด้านหน้านะครับ มีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ คมเข้ม สปอร์ตเลยทีเดียว บันไดข้าง มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ด้านเปิดประตูนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่ก็ตกแต่งโครเมียม นะครับตกแต่งโครเมียมที่ ขอบกระจกนะครับ ยาลากยาวมาถึง ตรงจุดนี้เลยครับ ที่ดอกกุญแจด้านบนสุดนะครับจะมีนะฮะเป็นสวิตช์สตาร์ทเครื่องยนต์และระบบปรับอากาศอัตโนมัติครับจากภายนอก อันนี้เราอยู่ข้างนอกนะครับอยู่ในร่มอยู่ในร้านสตาร์ทรถทิ้งไว้สักครู่หนึ่งให้อุณหภูมิห้องโดยสารมีความฉ่ำเย็นนะครับแต่เมื่อเราจะขึ้นรถนะครับเมื่อเราจะขึ้นรถ ปลดล็อกตรงนี้ปุ๊บ ตรงปุ่มนี้นะครับ เครื่องก็จะดับอัตโนมัติทั้งนี้เพื่อเป็นการ safety ไม่ให้ใครเห็นรถเราสตาร์ทแล้วไม่มีใครอยู่กระโดดขึ้นรถแล้วก็ขับไปเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราสตาร์ททิ้งไว้สักพักแล้วข้างในก็จะมีความเย็นเราก็เข้าไปสตาร์ทรถแล้วก็เดินทางต่อเนื่องได้เลยครับ เห็นว่าไฟท้ายนี่จะเป็นแบบสามมิติ มีเซ็นเซอร์รอบคันครับ ยางอะไหล่อยู่ ด้านท้ายด้านล่างนะครับ ด้านขวามือเป็นท่อไอเสียส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับเป็นสำหรับ ที่ลากจูง มีกล้องมองหลังนะครับอันนี้กล้องมองหลังก็จะอยู่ทางจุดนี้ ไปปัดน้ำฝนไล่ฝ้า ด้านบนหลังคาก็มีสปอยเลอร์แล้วไฟเบรกดวงที่สามเสาอากาศแบบครีบฉลามและแร็กหลังคา ขอบตรงขอบด้านนี้จะตกแต่งเป็นสี piano black ครับ ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พับแล้วเบาะเชื่อมต่อกันนะครับจะมีช่องวางแก้วน้ำทั้งด้านซ้ายและด้านขวาครับ บนเพดานก็มีช่องแอร์ทรงกลมสำหรับเบาะแถวที่สองและก็เบาะแถวที่สาม สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ตรงนี้นะครับก็มี ไว้สำหรับรัดสิ่งของ พื้นห้องสัมภาระก็จะ เป็นช่องเก็บของได้อีกเช่นกันครับ ตรงขอบนี้ก็มีนะครับ มีขอสำหรับ รัดสัมภาระ ตรงนี้ไม่ต้องตกแต่งก็โอเคนะครับเพราะว่าเป็นพลาสติกเวลา ขนของขึ้นลงแล้วไม่เป็นริ้วรอยมีเชือกดึงครับ ครับ ข้างฝั่งซ้ายก็ดึงเช่นกันครับเป็นเบาะ หนังสีสวยเลยทีเดียวเป็นออกสีน้ำตาลการเปิดปิดก็อย่างที่บอกครับเป็นระบบไฟฟ้า สะดวก โดยระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งมาเนี่ยเป็นระบบที่มีความทันสมัยครับในยุคปัจจุบันอันดับแรกนี่ก็คือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อม Stop and Go เมื่อเราขับตั้งระบบการขับขี่ความเร็วไว้เมื่อเจอคันหน้ารถก็จะชะลอความเร็วให้อัตโนมัติรวมถึงเมื่อรถหยุด รถข้างหน้าหยุด รถ Mu X ก็จะหยุดเช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับการเคลื่อนที่เมื่อรถข้างหน้าเคลื่อนที่ระบบการเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับเมื่อเราออกนอกเลนก็จะมีสัญญาณเตือนและระบบ Blind Spot เตือนเมื่อรถวิ่งเข้ามาด้านข้างเตือนจุดอับในสายตานะครับและสำหรับรถใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเวลาถอยหลัง Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ก็มีระบบ ที่ว่าเตือนเมื่อมีรถหรือบุคคลวัตถุผ่านด้านหลัง ถนนเส้นหนึ่งสองหกห้านะครับขับลงมาจาก อำเภอกัลยาณิวัฒนา เหลืออีกประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก โลก็จะถึงอำเภอปายเราจะแวะด้านซ้ายมือนะครับ ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทมีอยู่สี่ใบเดี๋ยวเราจะไปต้มกันนะครับบ่อน้ำร้อนอุณหภูมิที่เก้าสิบสี่องศาเซลเซียสครับ ครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไป อำเภอปายครับมาบรรจบกับเส้นหนึ่งศูนย์เก้าห้าส่วนทางด้านขวานี้นะครับก็คือจะกลับไปเชียงใหม่เดี๋ยวเราแวะไปดู ที่ปายกันก่อนครับ ก็จะมีช่องเสียบเอกสารให้ครับ ตรงนี้เป็น ขอแขวนสามารถรองรับน้ำหนักได้ สี่ กิโลกรัม ถัดมาเป็นช่อง เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ หนึ่ง จุด และช่อง ยู เอส บี อีก สอง จุด สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็จะมีพนักพิงระหว่างเบาะให้ครับ เมื่อเราดึง ลิ้นชักนี้ออกมา ตรงนี้จะเป็นช่องวางของสามารถที่จะวางสมาร์ทโฟน แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวช่อง ยู เอส บี ได้ดึงมาอีก step หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำอีก สอง จุด จะเห็นได้ว่าห้องโดยสารจะมีความกว้างนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะฮะ ช่วงขาลองดูนะครับว่าเหมาะกับสรีระของคุณหรือเปล่า ตรงนี้มีช่วงขาให้วางได้อย่างเรียกว่าผ่อนคลายนะครับ ตัวเบาะตรงขอบนี้มีเว้า แต่ว่าตัวเบาะมีความโอบกระชับครับ อันนี้ก็ต้องลองมานั่งด้วยสรีระของคุณของแต่ละท่านนะครับ ทั้งสองฝั่งมีด้ามจับให้ขึ้นรถได้อย่างสะดวกรวมถึงนะฮะด้านในก็มีด้ามจับมือด้วยเช่นกัน แล้วก็มีนะครับ ที่แขวนไม้แขวนเสื้อที่แขวนสัมภาระอยู่ด้านบน ระดับนี้คือระดับปกติในการเดินทางทั่วไป แต่ถ้าต้องการความผ่อนคลายก็สามารถปรับเอนได้ ซึ่งเป็นองศาที่ค่อนข้างจะเอนเยอะเหมือนกันนะครับ นะครับ จะเห็นว่ามีความ สโลปเอียงอันนี้เป็นอีกระดับหนึ่งเพื่อความผ่อนคลายในการเดินทางครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่เมืองปายครับ เป็นอันว่าจบทริปการทดลองขับและท่องเที่ยวกับ All New Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ รุ่นตกแต่ง Ultimate ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนะครับของรุ่น สี่คูณสอง ขับเคลื่อน สอง ล้อครับความโดดเด่นของรุ่นนี้อย่างที่บอกนะครับในเรื่องของช่วงล่างความนั่งสบาย การตกแต่งล้อ ยี่สิบ นิ้ว และภายในเป็นเบาะหนัง สุดท้ายก็ต้องไปลองขับและลองนั่งด้วยตัวคุณเองครั้งนะครับว่า All New Isuzu Mu-X จะถูกใจ แล้วก็ตรงกับไลฟ์สไตล์คุณแค่ไหน ผมพิชัยมุนจัด drive tripper dot com และ YouTube Channel นะครับ Drive Tripper สวัสดีครับ